สวัสดีทุกคนด้วยนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนในการวาดภาพนะ อุ๊ย ซึ่งเราก็จะมีเป็นคลิป มาเริ่มกันเลย ใช้เวลา 43 วิ อันดับแรกให้เราวาดโครงหน้าก่อนแล้วค่อยวาดตรงผมแล้วก็ค่อยระบายตรงสี นี่ มันก็ระบายตรงนี้ไปนะ ให้หมวกเป็นฉากดำก่อนเพราะว่าเราต้องใช้แบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้คล้ายๆเหมือนภาพเสมือนจริง ซึ่งมันก็จะไม่ใช่เสมือนจริง มันก็จะใกล้เสมือนเละมากกว่า ซึ่งเราก็วาดตรงนี้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบวาดตาไม่เท่ากันเนี่ย ก็ให้หลับตาลงแบบนี้ แล้วก็หามาวิธีแก้อย่างเช่นโดนหมาข่วน ใช่ โดนหมาข่วน ส่วนตรงปากเนี่ยต้องใช้ประมาณ 0.3 มาระบายตรงผิวปาก เพราะว่ามันต้องแบบเนียนๆแบบเหมือนคล้ายๆคนนั่นแหละ นี่ตรงจุกผม อันนี้คือเราเอามาตั้งเป็นโปรไฟล์นะ ว่ารู้ไหมมันสวย มันสวย นี่ ก็อย่าลืมระบายตรงแรงเงาด้วย อันนี้ต่อไปก็ต้องชุด หัวมันใหญ่ แต่ว่าตัวมันเล็ก นี่ แล้วก็วาดเสื้อ แล้วก็จะวาดตามโปร แล้วก็จะวาดตามในของเราเนี่ย นี่ ต่อไปก็วาดแขน ถ้าวาดแขนไม่เท่ากันก็ทำแบบเราได้เลยนะ ก็คือวาดเป็นนิ้ว แล้วก็ใส่ลายเซ็นนี่จบแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ซึ่งก็จะมาสอนในการวาดรูปนั่นแหละ ใน app วาดรูปนั่นแหละ ซึ่งก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย